โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนครับการเดินหมากชีวิตผิดพลาดเพียงแค่พริบตาเดียวอาจจะทำให้ชีวิตคุณมันล้มทั้งกระดานได้เมื่อกาลครั้งหนึ่งโรนัลดินโญ่นักฟุตบอลชื่อดังติดคุกเพราะคดีปลอมแปลงพาสปอร์ตครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Talk to Tone กับผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินวันนี้เรื่องราวที่จะมาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องของโรนัลดินโญ่นักฟุตบอลชื่อดังติดคุกเพราะคดีปลอมแปลงพาสปอร์ตครับอาณาจักรลูกหนังที่โรนัลดินโญ่สร้างด้วยฝีเท้าของตัวเขาเองนั้นยิ่งใหญ่จนกว่าที่ใครจะมาเปรียบเทียบได้ยากในวันที่เขาพีคสุดไม่มีใครบอกได้ว่าจะต้องใช้คนกี่คนในการที่จะหยุดยั้งเขาในพื้นสนามหญ้าความยอดเยี่ยมนั้นมันนำพาชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองให้กับเขาในระดับที่ทั้งชีวิตก็ใช้ไม่น่าจะหมดอย่างไรก็ตามโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนครับการเดินหมากชีวิตผิดพลาดเพียงแค่พริบตาเดียวอาจจะทำให้ชีวิตคุณมันล้มทั้งกระดานได้โรนัลดินโญ่เองก็เช่นกันแม้ว่าจะรวยล้นฟ้าแต่ว่าความรู้เท่าไม่ถึงการหลายๆเรื่องของเขารวมถึงการจิบเป๊ปซี่ทั้งที่ตัวเองเพิ่งเซ็นสัญญาสปอนเซอร์กับโค้กด้วยความหิวน้ำตอนแถลงข่าวเล่นให้กับสโมสรในบ้านเกิดเห็นเป๊ปซี่วางอยู่ยกมาจิบเรียบร้อยฮะโดนโค้กยกเลิกสัญญานะครับและคดีศูนย์ฝึกที่โรนัลดินโญ่ไปบุกรุกพื้นที่ป่าในปี 2018 เนี่ยก็เป็นคดีที่ทำให้เขาชีวิตพังไปเลยนะครับและอีกหนึ่งวีรกรรมที่โด่งดังของเขาในด้านลบก็คือการที่เขาไปถูกจับที่ประเทศปารากวัยด้วยข้อหาปลอมแปลงพาสปอร์ตเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นในปี 2020 โรนัลดินโญ่และโรเบโตพี่ชายซึ่งเป็นเอเย่นเนี่ยได้รับเชิญให้เดินทางไปที่ประเทศปารากวัยเพื่อร่วมงานการกุศลซึ่งพาสปอร์ตปลอมดังกล่าวสามารถผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองได้แบบไม่มีปัญหาแต่อีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็บุกเข้ามาจับตัวพวกเขาถึงโรงแรมที่พักก่อนหน้านั้นในปี 2018 โรนัลดินโญ่ถูกยึดพาสปอร์ตจากทางการบราซิลเพราะมีคดีที่ถูกศาลสั่งให้จ่ายค่าปรับข้อหาบุกรุกพื้นที่สงวนของรัฐบาลต้องจ่ายหนี้ในข้อหานี้เนี่ยเกือบ2ล้านยูโรซึ่งคดีนี้ถ้าหากสะสางไม่เสร็จเนี่ยโรนัลดินโญ่จะไม่ได้รับพาสปอร์ตคืนจากรัฐบาลมันจึงทำให้เกิดเรื่องดังกล่าวเพราะว่าเขานั้นเนี่ยยังมีคดีนี้ติดตัวคาราคาซังแต่ต้องเดินทางไปปารากวัยก็เลยใช้พาสปอร์ตปลอมเมื่อทางการปารากวัย เขาพบสิ่งผิดสังเกตว่าเฮ้ยพาสปอร์ตของโรนัลดินโญ่และพี่ชายนั้นเนี่ยมันไม่ใช่พาสปอร์ตของประเทศบราซิลแต่เป็นพาสปอร์ตของประเทศปารากวัยก็เลยดำเนินการไปบุกจับกุมตัวทั้งสองถึงห้องพักโดยมีการยึดบัตรประจำตัวประชาชนและเอกสารเดินทางทั้งหมดด้วยทั้งสองคนก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของปารากวัยเป็นอย่างดีพร้อมกับบอกว่าพวกเขาไม่ทราบไม่รู้ว่ามันเป็นพาสปอร์ตปลอมเนื่องจากพาสปอร์ตที่ได้รับนั้นเนี่ยมันมาจากฝ่ายที่เชิญมาร่วมงานสัมมนาซึ่งงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรการกุศลที่เอาไปช่วยเหลือเด็กผู้ยากไร้เซโกเกวงรอสครับทนายความของโรนัลดินโญ่ก็แก้ต่างว่าโรนัลดินโญ่ไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะเขาไม่รู้ว่าพาสปอร์ตที่พวกเขาได้รับมามันเป็นของปลอมพร้อมกับบอกว่าพาสปอร์ตที่ได้มานั้นเนี่ยเพื่อโอกาสในการทำธุรกิจในอนาคตและเป็นการโปรโมทอดีตนักเตะคนดังคนนี้และบริษัทของเขาพร้อมกับระบุว่าโรนัลดินโญ่เป็นเพียงคนที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรทางด้านทนายของดาเลียโลเปสซึ่งเป็นผู้บริหารของมูลนิธิแองเจลิกฟราเทอร์นิตี้ที่เชิญโรนัลดินโญ่มาก็ชี้แจงว่าเธอเนี่ยได้ร้องขอพาสปอร์ตปารากวัยให้กับพี่น้องคู่นี้ก็คือโรนัลดินโญ่และพี่ชายแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพาสปอร์ตนั้นเป็นของปลอมอย่างไรก็ตามทนายของโลเปสเปิดเผยว่าโรนัลดินโญ่ได้มีการจ่ายเงิน 5,000 ดอลลาร์สหรัฐเพื่อเร่งกระบวนการการออกพาสปอร์ตซึ่งในตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดต่อทางการและสิ่งสำคัญก็คือทางโลเปสไม่ได้จ่ายเงินเพื่อเชิญโรนัลดินโญ่มาปารากวัยหรือมีส่วนเกี่ยวข้องทางธุรกิจกับเขาแต่ทางวิลมอนเดสซูซ่านักธุรกิจที่โดนจับกุมตัวด้วยในกรณีนี้รวมถึงนักธุรกิจชาวบราซิลอีกรายและหญิงชาวปารากวัยอีก2รายระบุว่าเจโลเปสนี่แหละเป็นคนที่รับผิดชอบโดยตรงกับการทำพาสปอร์ตปลอมให้กับโรนัลดินโญ่ผลกระทบในเรื่องนี้มันรุนแรงกว่าที่คิดเมื่อศาลปฏิเสธการขอประกันตัวให้ออกมาจากคุกมาถูกคุมตัวที่บ้านพักในปารากวัยแทนด้วยหลักทรัพย์มูลค่า 800,000 ดอลลาร์สหรัฐโดยที่ศาลของปารากวัยให้เหตุผลว่าขาดเอกสารทางกฎหมายบนที่ดินจำนวน 27 เอเคอร์ซึ่งเป็นของนักธุรกิจท้องถิ่นที่ทนายของโรนัลดินโญ่พยายามจะเสนอให้ในการเอามาเป็นหลักทรัพย์ในการยื่นประกันตัวทำให้เมื่อประกันตัวไม่ได้โรนัลดินโญ่แล้วก็โรเบโตพี่ชายก็ต้องติดคุกไปก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้เห็นภาพความตกต่ำของอดีตนักฟุตบอลที่เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของโลกในยุคของเขาเราได้เห็นภาพโรนัลดินโญ่อยู่ในคุกที่ปารากวัยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลมันก็เกิดขึ้นจากการกระทำของโรนัลดินโญ่เองทั้งสิ้นอย่างที่คำพระท่านว่ากัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอย่างไรก็ดีแม้เขาจะต้องติดคุกในปารากวัยประมาณ 6 เดือนกว่าแต่โรนัลดินโญ่ก็แทบจะไม่ทุกข์ร้อนอะไรมากกับการอยู่ในคุกเขายังคงยิ้มแย้มให้กับสื่อมวลชนที่เข้าไปทำข่าวรวมถึงเพื่อนนักโทษเพราะตัวเขานั้นนับตั้งแต่วันที่เข้าคุกก็มีผู้คุมมาขอถ่ายรูปซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของซูเปอร์สตาร์และทางการเขาก็ยังอนุญาตให้นำผ้าห่มเครื่องนอนเข้าไปได้นอกจากนี้ยังยินยอมให้สั่งอาหารจากภายนอกเข้าไปกินได้ด้วยไม่เหมือนภาพในคุกที่เราอาจจะเคยพบเห็นที่มีพ่อบ้านจ้องจะเล่นงานคุณที่พร้อมจะเซ็ตหย่อสูตรต่อ4หม้อ2ห่อใส่ไข่คุณซึ่งโรนัลดินโญ่ถูกยกให้เหนือไปกว่านั้นและอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าจดจำของเขาในคุกก็คือการไปเตะฟุตบอลในคุกกับนักโทษโดยเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลในเรือนจำซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวก็ยังคงไว้ลายวาดลวดลายในสนามได้แจ่มแจ้งเหมือนเดิมด้วยการขับเคลื่อนเกมได้เหนือกว่าผู้เล่นทุกคนในสนามก่อนทำไป5ประตู6แอสซิสต์ช่วยให้ทีมของเขาเป็นฝ่ายเอาชนะคู่แข่งไปขาดลอย 11-2 คือสมมติเราเตะบอลกัน2ทีมนะฮะ แล้วทีมหนึ่งทีมฝั่งตรงข้ามมันมีโรนัลดินโญ่อะจะเอาอะไรไปสู้วะนะครับนอกจากนี้ยังมีรายงานว่ารางวัลของผู้ชนะในการแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้ก็คือหมูตัวใหญ่ซึ่งทีมชนะจะได้หมูตัวนี้ไปทำอาหารเลี้ยงกันในเรือนจำนั่นเองทำให้เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์1สมัยกลายเป็นขวัญใจของเพื่อนๆในคุกเรียบร้อยเรียกได้ว่าเขาเป็นขวัญใจของคุกปารากวัยในตอนนั้นซึ่งมีการแซวขำๆในโซเชียลว่าโอ้เรื่องนี้มันยากกว่าฟุตบอลโลกอีกนะหลังจากที่ต้องใช้ชีวิตในคุกนานเป็นเวลา32วันโรนัลดินโญ่และโรเบโตพี่ชายก็ได้รับการปล่อยตัวออกจากคุกอากรูปาซีออนเอสเปเซียสลิซาดาเป็นครั้งแรกหลังจากศาลอนุญาตให้ประกันตัวขณะที่อดอลโฟมารินทนายส่วนตัวของอดีตดาวเตะแซมบ้ารายนี้ก็พยายามสู้ความก่อนวางเงินประกัน 1,300,000 ปอนด์หรือว่าประมาณ50ล้านบาทโดยอ้างว่าในพาสปอร์ตเล่มนั้นบอกว่าพวกเขามีสัญชาติปารากวัยทั้งที่2คนไม่ได้มีเชื้อชาติดังกล่าวโดยทั้งคู่อ้างว่าโดนหลอกและนึกว่าได้รับสัญชาติปารากวัยเป็นกรณีพิเศษเพราะว่ามางานการกุศลอะไรประมาณนั้นอย่างไรก็ตามทั้งสองคนก็ยังไม่ได้รับอิสรภาพแบบเต็มตัวเนื่องจากต้องถูกกักอยู่ในโรงแรมเปามาโลกาในเมืองอาซุนซิออนเป็นการชั่วคราวเพื่อรอศาลตัดสินคดีและในที่สุดวันที่พวกเขารอคอยก็มาถึงสิ้นสุดชีวิตคุก 171 วันที่ปารากวัยศาลปารากวัยก็พิพากษาปล่อยตัวโรนัลดินโญ่ให้กลับบราซิลได้อดีตแข้งแซมบ้าและพี่ชายของเขาก็เลยได้รับการปล่อยตัวและสามารถเดินทางกลับบราซิลได้ทันทีหลังจากที่ทั้งคู่ยอมรับผิดตามเงื่อนไขยอมเสียค่าปรับเป็นเงิน 90,000 เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ 2,800,000 บาทขณะที่พี่ชายของเขาน่าจะโดนค่าปรับประมาณ 110,000 เหรียญสหรัฐหรือว่า 3,400,000 บาทและต้องติดประวัติอาชญากรรมในประเทศปารากวัย ทำให้ไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศบราซิลได้เป็นระยะเวลา 2 ปีด้วยกัน พร้อมทั้งต้องรายงานตัวกับทางการเป็นระยะระยะ เรียกได้ว่านี่น่าจะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ราคาแพงของโรนัลดินโญ่สำหรับการเสียอิสรภาพและเสียทรงพอสมควรกับการต้องเข้าไปนอนคุกครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งหากจะพูดกันตรงๆ ชีวิตหลังเลิกเล่นฟุตบอลของโรนัลดินโญ่นั้นแทบจะเละตุ้มเป๊ะเลยเละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะ นั่นแหละครับ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของเขามันเป็นมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไรละตั้งแต่เล่นฟุตบอลก็ชอบปาร์ตี้ชอบสังสรรค์วินัยก็ขาดขาดขนาดจะมีแข่งวันพรุ่งนี้ก่อนแข่งพี่แกยังไปกินเหล้าเลยปัจจุบันโรนัลดินโญ่ก็ยังเดินสายโชว์ตัวตามแบรนด์สปอนเซอร์ที่ตัวเองยังพอขายได้ มีอยู่ปีหนึ่งเขาเห็นไหมมาโชว์ตัวที่ประเทศไทยนะครับ ก็มาโชว์ตัวหารายได้ไป และยังคงแข่งขันฟุตบอลและฟุตซอลรายการกุศลที่ประเทศบราซิลบ้านเกิด รวมถึงฟุตวอลเล่เขาก็ไปนะก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนบอลในสนามได้ทุกครั้งที่เขาสัมผัสบอลเหมือนกับตอนที่ยังค้าแข้งแหละครับและในแต่ละทัวร์นาเมนต์ที่เขาไปปรากฏตัวก็ยังมีแฟนๆที่รักใคร่ชื่นชมเขาแห่มาดูเขาครับข้างสนามเรียกได้ว่าต่อให้จะผ่านเรื่องร้ายๆมีประวัติที่อาจจะไม่โสภาสถาพรมาบ้างแต่แฟนๆฟุตบอลก็ยังชื่นชมเขาอยู่กับผู้ชายคนนี้ที่ชื่อโรนัลดินโญ่ครับและนี่ก็คือ Talk to Tone ใน EP นี้กับเรื่องราวของโรนัลดินโญ่กับการละครั้งหนึ่งที่อดีตนักฟุตบอลดังอย่างเขาต้องไปติดคุกอยู่ที่ประเทศปารากวัยด้วยข้อหาปลอมแปลงพาสปอร์ตขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Talk to Tone นะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่อง Main Stand Thailand ขอความเมตตากรุณากด Subscribe ให้หน่อยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรวมถึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ EP นี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ